สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกคนนะครับ อยู่กับผมน้องก๊อฟ อีกหนึ่งทริปวันนี้นะครับ มาตีปลาช่อนนานะครับ สภาพหมายนะครับ ก็จะเป็นแบบเป็นร่องนะครับล้อรถเกี่ยวนะครับ แล้วก็วันนี้เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อเดวิล3.5 นะครับของ USA นะครับ แล้วก็คันก็จะเป็น AIRGEAR X-CROSS NANO นะครับ weight 10 20 นะครับ ความยาว6ฟุต7นะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับงานปลาช่อนนะครับ งัดสบายๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปหาตัวกันว่าจะมีไหม Let's go ไป โดน ไงพอแล้วต้องมีตัวตรงนี้ นี่ นะฮะ เมื่อกี้ได้มาหนึ่ง แต้มนะครับ แต้มแรกนะครับ นี่ โอเคฮะ เป็นเหยื่อเดวิลนะครับ 3.5 นะครับ เป็นเหยื่อตัวเล็กนะครับ เหมาะสำหรับงานปลาช่อนนะครับ ตัวนี้ รับรองว่าเก็บ ทุกตัวนะครับ แล้วก็งัดมาด้วยคัน AIRGEAR X-CROSS NANO นะครับ เวท 10 20 นะครับ ความยาว6ฟุต7นะครับ ฝากนานานักตกปลาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับเหยื่อ Devil 3.5 นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปหาตัวกันต่อไปนะครับ แต้มที่ 1 มาแล้วนะครับ ไปดูกันว่าวันนี้จะได้กี่แต้มไป โดน โอ้มาแล้วบินมาเลย แต้มที่2นะครับ แต้มที่2มาแล้วนี่ เป็นปลาช่อนนานะครับกับเหยื่อช่อนยาง USA นะครับแต้มที่2นะครับเป็นช่อนยาง USA นะครับนี่ โอเคครับเดี๋ยวไปหาแต้มต่อไปครับ บาย โอ้ แต้มที่3มาแล้ว ดูนะครับดูไซส์ เล็กๆนะครับปลาช่อนนานะครับ แต้มที่3นะครับมาแล้วเป็นเดวิล 3.5 นะครับฝากนานาไว้ด้วย โอเคครับไปหาตัวกันต่อครับผมไป โอ้ย ไซส์สวยนะครับบิ๊กเลย โทฟี่แล้ว เมื่อกี้ได้ไอ้ยักษ์มาหนึ่งตัว โอ้โหตกใจหมดเลย นี่ครับ ผมว่าตัวนี้น่าจะมีกิโลกว่าๆนะครับ สุดยอดนะครับเนี่ยกัดเดวิล 3.5 นะครับเต็มปากเลยนะฮะ ถึงตัวจะเล็กนะครับแต่ว่าคุณภาพไม่เล็กนะฮะ โอเคครับหาตัวกันต่อ โอเคครับวันนี้ได้ทั้งหมด4แต้มนะครับกับเหยื่อ เดวิล 3.5 นะครับแล้วก็ คัน AIRGEAR X-CROSS NANO นะครับ weight 10-20 นะครับความยาว6ฟุต7นะครับฝากนานานักตกปลาเอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับ คันนะครับตีปลาช่อนแล้วก็เหยื่อนะครับ เดวิล 3.5 USA นะครับสรุปวันนี้ได้4แต้มนะครับนี่ โอ้ ตัวใหญ่มากตัวนี้ <laughs> สุดยอดนะผมว่าน่าจะมีกิโลครึ่งอะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสุดยอดครับ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับสำหรับช่องของนายก๊อฟ คนตกปลานะครับ BPO USA กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ลาแล้วครับผมไป